ที่ดินก็อยู่ตรงนี้นะครับ เป็นบ่อปลา ข้างหน้านะครับ มีบ้านให้หนึ่งหลังนะฮะ ไปฮะ ด้านติดลำเหมืองอยู่นะครับผม เนื้อที่7 ไร่นะฮะ บ้านอยู่ประมาณ4 ไร่นะครับผม ข้างหน้ามีบ่อปลาอยู่นะฮะ อยู่ที่ไร่ละ500,000 บาท ด้านข้างติดลำเหมืองนะฮะ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้พบกับผมเช่นเดียวกับเชียงรายขายที่ดินนะครับ วันนี้เราอยู่ ตำบลเวียงชัยอำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงรายนะฮะใกล้ๆกับโรงพยาบาลสมเด็จ พระญาณสังวรนะฮะ
ใช่
ก็อยู่บ้านชัยนิเวศนะครับผมมาดูบ้านสวนกันนะครับมีบ้านและที่นานะฮะ ประมาณ7 ไร่เศษนะฮะขายอยู่ที่ไร่ละ500,000 บาทนะครับผม ตอนนี้การเดินทางใช้ถนน ทางเชื่อมหมู่บ้านนะระหว่าง2หมู่บ้านชัยนิเวศกับชัยนารายณ์กับเวียงชัยนะฮะ ก็ไม่ไกลห่างจากตรงจุดนี้อีกประมาณ3 นาทีฮะหรือ 1.4 กิโลเมตรนะฮะ แปลงนี้ก็จะเป็นบ้านสวนนะฮะ ขายอยู่ที่ไร่ละ500,000 บาทนะครับผม การให้ห่างจากตัวเมืองเชียงรายนะประมาณเท่าไหร่เนี่ย
เอ่อ
10 กิโล
มันน่าจะถึงนะ
ไม่น่าจะถึงนะ
เออก็อ้อมไปสัก10 กิโล
10 กิโลเมตรนะฮะไม่ไกลนะฮะ
ห่างจาก โรงพยาบาลพญาสังวรก็ประมาณสัก3 กิโล
3 กิโลเมตรนะฮะ ใกล้ที่ว่าการอำเภอเวียงชัยเนาะ
ถ้าที่ว่าการอำเภอเวียงชัยก็ประมาณสัก2 กิโล
2 กิโลเมตรนะฮะ
กิโลเวียงชัยวิทยาคมก็ประมาณโลนึง เซเว่นก็ประมาณโลเศษเศษ
การเข้าออกแปลงนี้ได้2 เส้นทางเนาะ จะมาทางถนนไหนนะ1173กับหรือ1152 ก็ได้นะครับ
152 ได้ครับเชื่อมได้
ได้หมดเลย
แล้วก็ยังมีบายพาส
ไฟฟ้าอีกนะฮะ R3A
R3A
300 เมตร
อีกฮะ
เลี้ยวขวา
ก็อยู่ในชุมชนในหมู่บ้านมีไฟฟ้าน้ำประปาครบครันครับ แปลงนี้ห่างจากตัวเมืองมัน10 12 กิโลไม่ไกลนะครับ
ถ้า ชัยนี่
เดี๋ยวเราเลี้ยวขวาตรงนี้นะฮะ
เลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาไป ซอยเลยนี่ ถนนสีเวียง
ซอย1/1
ชัยนิเวศซอย 1/1 นะฮะ
ถนนศรีเวียง
เลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวขวา
จากนั้นก็เลี้ยวขวาตรงนี้นะฮะ
ถนนมันกว้างนะครับรถสวนกันได้สบาย
ถนนกว้างอยู่นะฮะ
อันนี้มันเป็นเขตเทศบาลเนาะ
เทศบาล ถนนกว้างอยู่นะครับ
เลี้ยวขวาแล้วคุณจะถึงจุดหมาย
จากนั้นก็เลี้ยวขวาตรงนี้นะครับถึงนะฮะ นี่บ้านนี้ อ่ะตอนนี้เราเลี้ยวเข้ามาตรงนี้นะครับ จากถนนใหญ่นะฮะจากถนนเข้าซอยนะครับผม ก็เข้ามาตรงนี้นะครับ สะพาน อ่ะนี่ฮะ ที่ดินก็อยู่ตรงนี้นะครับเป็นบ่อปลา ตรงหน้านะครับ มีบ้านให้หนึ่งหลังนะฮะ ไปฮะ ด้านติดลำเหมืองอยู่นะครับผม เนื้อที่7 ไร่นะฮะบ้านอยู่ประมาณ4 ไร่นะครับผม ข้างหน้ามีบ่อปลาอยู่นะฮะ อยู่ที่ไร่ละ500,000 บาทด้านข้างติดลำเหมืองนะฮะ นี่ลำเหมืองก็งามอยู่เนาะเหมืองเนาะถ้าปั๊บตังถือโค้งน้อย
พุ่นเข้าเส้นลายพุ่น
ฮะ
เข้าเส้นลายพุ่น
เนาะข้อเพกกันเนาะ
ใช่ เนี่ยน้ำดี
น้ำดีทำเกษตรนะฮะ
บ้านสวน
นี่ก็เป็นบ่อปลา มาเบี้ยวอันใด บ้านงามกันเนาะ ครับโอ้นะครับติดฮะ ต้นหนึ่งอันนี้
กู
ราคานี้ติดน้ำก็เลยน้ำอยู่ไหนนี่ น้ำมึงอยู่นี่สายวัดดอนมูลนะนี่
อันนี้ก็มันเป็นอะไรนี่ก็
พื้นที่ตรงไหน
นะครับแปลงเนี่ยตั้งแต่นี่ที่แบบนะครับติดให้ตัว
แล้วนะอ๋อนะนี่ด้วยเด้อ
ครับงานนี้ครับ
อ๋อติดถนนนั่นก็แม่นเนาะ
ที่ถนนก็แม่นหมด
อ๋อ
ตั้งแต่อันอย่างนั้นมา7 ไร่อยู่หน่อยตรงนั้น
7 ไร่ 2 งานเนาะ2 แปลงเนาะ
เดี๋ยวสองสามงานครับแต่ผมแค่ขายอยู่7 ไร่นะครับ
อันนี้เหรอ
เนี่ยสมมตินะครับเป็นลักที่ว่าสองสามงานนะฮะ
เออ
แล้วตอนทำงานมันเป็นทำใบกัน
มันเป็นใบเดียวกันนะครับที่เนี้ย
อ๋อมันติดกันเนี่ย
ที่กับใบตัวนี้ครับที่สองสาม
อ๋อ
แบ่งออก
อันนี้ตอนไหนนี่นี่สีอะไรเหรอ
อันนี้ถ้ามันล้วงกันตึงบนก็ให้มันต้องอยู่4 ไร่ครับสองงานครับ
อันนี้เปิดขายยกแปลงมันจะแบ่งขายได้
ขายยกหมดครับตึงยกยกเลยครับในการขึ้นมา
อ๋อยกแปลง นี่ด้านหน้าก็เป็นบ่อปลานะครับ อ๋อนี่
นะครับตีไถเนี่ยตึงเนี่ยตีไถเนี่ย
ตึกที่ถ่ายนี่อันนี้ตึกถ่ายนี่คือบ้านไอ้เหรอ
ครับที่จะกันตัวล้วงกับบ้านนะล้วงกับในบ้าน
อ๋อ
นี่คือใบนี้แปลง จะพูดในแหมแปลงครับใบคือว่าจะไถรวมพุ่น ก็บอหลังมันบอ มีบอหลังมันบอ
คือตั้งนี่ตรงในแม่นหมดเหรอ
ครับแม่นหมด
อ๋อติดถนนนี่ฮะ มีไฟฟ้านะติดถนน เชื่อมมากันนะฮะ ทำบ้านสวนได้นะครับ ไร่ละ500,000 บาทนะครับผม
ครับนี่พอแต่ผมไม่จะนับปากนะ
มี2โฉนดเนาะ
ครับสองโฉนด
อันนั้นก็แม่นที่ไทยก็แม่นครับเจ๊กอะ เอ๊ะมันติดกี่เหรอ
ครับครับ
อ๋อแม่นอ่ะ
สองใบเนาะ
อันนี้มันจะอ้วนๆเนาะอันนั้นจะแหลมๆ
ครับ ครับก็ได้หน่อย
ด้านหลังก็เป็นบ่อปลาเนาะ
ครับ
บ่อนี่ของแปลงพุ่น
ครับแปลงเพศแปลงพูดครับตอนนี้คือแปลงเพศ
แล้วตัวนี้ของมีตังเนาะ
ครับส่วนนี้มันมีตามพอ
มันต้องขายรวมกันเนาะ
รวมนะครับ นี่เข้ากันได้เป็นงานนี่ได้ครับมันมือเขา ขอสมัยพ่อครับหลังการบาว่า
นี่ฮะที่ตรงไถสองล็อกล็อกเดียว ไถสองล็อกเดียวหรือล็อกเดียว
เขาล็อกกันครับไถพูดแล้วกันครับสองครับ
อ๋อสองล็อกเนาะ
ครับสองล็อก
อ๋อที่ไถสองล็อกนี่ก็ใช่
ครับ
อันนั้นใจเนาะทางนี้เนาะ
ฟังนี่ใหญ่
อันนี้ ไม่ใช่นี่ขอบหลวง
พักที่ไถนะครับสุดเนี่ยเขียวนะ
แล้วก็ที่ไถนี่ก็ใช่เนาะ
ครับที่ไถก็แม่
อ๋อโหยังติดถนนนั่นอยู่เนาะไอ้เนาะ
โอ้ฝาก
พอได้อยู่
ของบนหลวงโต๊ดนะครับ คนยังใช้นะครับ
อันนี้เลี้ยงป่าไว้ก็ไอ้ เลี้ยงป่าไว้ก็
อันนี้ผมเอาปลาก็แล้วมาปล่อยปกติหน้ามันแห้งครับผมปลาดุกแล้วเชียวปล่อยสัก100 200นะครับเนี่ย
อ๋อ
แต่หน้ามันแห้งครับผมก็เลยเอาปล่อยอย่างไรครับแห้งก็มีตรงนี้นะ ตกเลย
ถ้าแปลงอย่างดีๆก็งามกันนะเนาะ
ครับถ้าแปลงแต่เขาที่วางครับ
เป็นบ้านสวนนะอยู่บ้านชัยนิเวศเนาะ
ใกล้เมืองกันเนาะ
อันนี้อีกโฉนดหนึ่งนะอยู่อันนี้ก็ที่นานี่ก็อีกโฉนดหนึ่งนะฮะ
ขายรวม
อันนี้2 ไร่นะ
ครับที่2 ไร่
นี่2 ไร่นะขายรวมนะตัวนี้จะ2 ล็อกหนึ่งฮะ บอนี่หาเวียนหาตะพุ่นได้หรอ
เดินอ่ะเดิน
เดินหา
เดินครับเดินเอามาได้มาครับเดินมาได้เอามาเลย
อ๋อ บอนี่มันตื้นๆก็
มันเมินแล้วครับมันหลายปีแล้วแต่
ต้องขุดหลอกใหม่เนาะ
มันเท่ากว่านั้น พุทธแต่เมินแล้วครับไอ้เบามันก็เลยนูนเห็นว่า
ในแปลงก็จะมี ต้นผลไม้จะนักหน่วย มันกอกหน้าก็มีนะ
มันได้ขายครับก้นแหละก้นครับก้นนั่นครับมันก้นหมูก้นนั่น นี่คือว่าไอ้เบามาปลูกกระยึดกันได้ครับนี่นะ ปลูกกระยึดก่อนครับ
ติดลำเหมืองก็สวยอยู่เนาะติดลำเหมือง
แต่ว่าให้นอกแปลงนี่
ให้มือให้ลูกผมด้วยนะ <laughs> อยู่ที่บ้านชัยนิเวศนะครับ เป็นที่2 แปลงปีที่นา2 ไร่แล้วก็ที่บ้าน4 ไร่นะ ด้านข้างแปลงนี้ก็ติดลำเหมืองนะฮะ นี่ฮะลำเหมืองครับ ดินดีน้ำดีครับ ใครที่ชอบการตกปลานะฮะ กำลังขายนี่ไง กำลังประกาศขายเลย
ไอ้บาประกาศขายเมื่อแล้วครับ
เหมือนละ <laughs> มีคนพอละ
มาพอแล้วคนแล้วครับ
แล้วเป็นวันได้ของ
มันก็ขายได้เยอะแล้วผมขอต่อลดราคาให้ครับผม
ต่อนักเอาไว้เนาะ
ครับ ผมนะครับไอ้ขอ
มาไว้เนาะอันนี้เป็นนี่นานักก็
ไอ้บาวเป็นนี่ปฏิเสธนะครับ นี่เป็นนี่ครับ
แล้วขายแล้วไปอยู่ไหนนี่
ผมว่าขายแล้วผมก็ต้องไปว่างานสองงานนะผมจะได้ผม
ซอซื่อเนาะ
ครับผมก็สื่อครับผม
โอ้จัดงานในบ้านสวนนี่ติดน้ำมีแห้งเนาะ
กำลังปีนี้ไอ้ไปนะครับเตี้ยเตี้ย
ปีนี้มันจะได้
น้ำมันแห้งก็จะแห้งน้อย
ปีนี้อันนี้ทำอย่างครับนี่
นี่ไอ้บาวเลี้ยงกบครับก่อน
เดี๋ยวนี้ไล่เบาอยู่ไหน
เดี๋ยวไอ้บาวผมอยู่บ้าน กล้วยครับแต่ขา
อ๋อไปจีของไอ้เบาเหรอ
ที่ของผมก็พี่สาวครับ
อ๋อ พี่สาวอยู่
พี่สาวอยู่ค้านะครับบ้านปากกา
มีบ้านให้หนึ่งหลัง บ้านก็เท่าเข้าไปนะครับ ทำเป็นบ้านสวนเนาะไม่ไกลจากที่ว่าการอำเภอเวียงชัยไม่ไกลจากตัวเมืองเชียงรายนะครับ ติดภาระเองก็ติดนี่อยู่เนาะติดสองแปลงเลยนะ
ติดแปลงเดียวครับแต่แปล นั่นติด
อ๋อ
แปลงนั่น
มัน
นี่ไปเขา
อ๋อมันต้องขายสองแปลงรวมกันเนาะ
ครับก็เลยขายรวมกันหมดเลยครับแปลง
เดี๋ยวพอตั้งหน้าไปพอลอกกันให้ อันนี้เป็นบ่อมีบ่อใหญ่สองบ่อเนาะหน้ากับหลัง กี้หอยตีรถเข้ามันเข้ากลัวเอ๊ะผมเป็นพังหันเนี่ย
แล้วอันนี้ยังว่าดีครับท่านแล้วมันติดอยู่นี่กันเนี่ยนี่ผมยังว่าอันนี้มันถมหมดแล้วครับเนี่ย
อืม บ่อนี่มันใหญ่
ว่าถ้าบอกว่าถ้าเจ้าไม่พอต้องแบ่งตังค์ให้ครับท่านเนี่ย
แม่นต้องแบ่งตังทั้งเพศไง
ครับ
ต้นดินมันถมนี่กันนี่
ครับ
อันนี้ลื้อออกนี่
นี่ดินเข้าครับ
อืมอันนี้เป็นไผ่อยู่
บ้านของเขาโยครับอันนี้บ้านของคนเฒ่าบรรยู
อ๋อตอนนี้คนเฒ่าอยู่ก็
ขายแล้วครับได้ขายไปแล้ว
ตายแล้วเนาะ บ้านก็ทั่วไปนะครับ ไปพอตั้งตรงมันอ๋อนี่ไหนก็ ติดกับก้อยกะ
ติดก็คุยกันครับ
ไปเหตุ เวียงทางเดินไหมเนาะ
ครับต้องเรียนทางเดินใหม่
ถ้าเวียงตีรถใหญ่มันได้แหละ
ครับ
ใครที่ชื่นชอบบ้านสวนติดลำเหมืองฮะทำรีสอร์ททำบ้านสวนก็ยังดีฮะ ตัดย่ามเรียบเดี๋ยวนี้
ครับยังไม่แล้วครับ ตัดง่ายเขายังไม่แล้วเลยครับเนี่ย บ้านนี้ยังไม่แล้วดีเลยครับเนี่ยตัดอยู่ครับเนี่ย
นี่เป็นบ่อปลาด้านหน้านะฮะ ถ้ามีนี่มีสีเหนือบักขายเนาะ
ครับ
อันนี้บ้านอะไรเหรอ
หลงล่า
หลงได้อะ หลงได้กว่าอย่าขายนี่
ว่ามีก็ว่าจะอยู่บ้านมีสองล่างว่าแต่พวกเขาผมว่าแต่ว่า
สะพานนี่เป็นแปลงใหม่ไง
อันนี้กำลังแปลงใหม่ครับก๋วยเตี๋ยวอย่างนี้นะครับ
เป็นจะได้น่ะ
ก๋วยเตี๋ยวมันเป็น
ไม่
ไม่ครับ
ขออันตรายเงา
นี่คือเทศบาลมาแปลงให้นี่ เทศบาลมาผูเล็กทั้งหมดครับเป็น
นี่สะพานข้ามเป็นเหล็กนะฮะ ก็ยังแปลงกว้างๆน้อยนี่
อันนะครับ
สะพานแคบไปหน่อย เที่ยวอย่างก็ โอ้ นี่ฮะ อันนี้ก็ถนน นี่ถนนสาธารณะกะ
นี่เป็นแม่ของเขาเนี่ย ถนนนะครับ
อันนี้แบงค์ที่ไหน
อันนี้คือว่าเขาเปิดถนนครับหลังครับ ก่อนน้าครับก่อนน้า
แต่นี่เป็นทางสาธารณะเข้าแค่บ้านปหลวง
ตึกโก้งครับผมตึกโก้งเนี่ยเดี๋ยวนี้นะ น้าแต่ก็เป็นโก้งเป็นน้า
ตอนนี้ก็เป็นสาธารณะก็
ครับเป็นสาธารณะครับ
มองเป็นสาธารณะมาละ อันก็คือบ้านหลวงเนี่ยเนาะเที่ยวเข้าเนาะ เนื้อที่ประมาณ7 ไร่ 2 งานนะ2แปลงประมาณนี้ครับ นี่ก็ใช่ที่ดินที่ไถดินนี่ก็ใช่นะครับ ชอบบรรยากาศทุ่งนาถึงตรงนี้ฮะ ล็อกนี้ก็ใช่นะฮะล็อกนี้ก็ใช่นะครับ จนติดกำแพงนะฮะ บ้าน ก็ชื่นชอบแปลงนี้ทักมานะครับ 08734387 5 0882590447 เชียงรายขายที่ดินนะครับ บ้านสวนสไตล์ทุ่งนานะฮะมีหลุมปลาให้2บ่อมี ที่นาให้ทำนานะฮะมีบ้านให้1หลังนะบ้านเก่าๆเนาะ ก็ไม่ไกลจากโรงพยาบาลสมเด็จพระญาณสังวรนะฮะไม่ไกลจากที่ว่าการอำเภอเวียงชัย ก็ใกล้ๆโรงเรียน เวียงชัยนะครับ ก็ ลองดูนะครับ ในพื้นที่จริง สวยนะครับ ข้อเสียก็คือมีบ่อใหญ่ให้2บ่อเนาะบ่อมันใหญ่เกินไป ทางเดินรถจากถนน เลี้ยวเข้าสะพานถ้าตีรถ เข้าตรงนั้นฮะทำให้ลำบากมาก ต้องเหวี่ยงทางรถใหม่มาตรงนี้ที่เจ้าของเขายืนนี่ฮะ เนี่ยไอ้ต้องเหวี่ยงนี่ตั้งนี้เนาะ ทางเข้าต้องอยู่ทางนี้นะฮะ นี่ฮะ ต้นกล้วยตัดออกหมดเนาะ ถมดินใหม่เนาะ ต้นเปานี่ต้องตัดก่อนนี่
ตัดเราเกิดก็ต้องตัดเหรอ
เนาะ
ครับเกิดก็ต้องตัดเอา
เนี่ยทางเข้าต้องอยู่ทางนี้ความจริงนะ บ่อนี่มันใหญ่ลงไปเนาะเป็นอย่างมาขุดใหญ่ลงไปเนี่ย ตั้งแต่ขี้ขุดนิดๆลงไป ขี้ขุดตึกอีกวะเนาะ ก็สนใจไปนี่ทักมานะครับ 08734387 5 8259047 เชียงรายขายที่ดินนะครับ ที่น่าสนนะครับ